เห็นว่าโดนฟันหลังมาเหรอ
มีดฟันหลังเหรอ
มีเรื่อง
แมนๆเลยเนาะ
ด้วยความที่หลายปีแล้วไปเที่ยวเชียงใหม่
จ้ะ
แล้วก็ไปผับแห่งหนึ่งเจอผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็แบบก็ได้แค่ขยี้ตา อีกวันหนึ่งวันที่วันที่หนึ่งลงมาเจออีกแล้วเออแล้วผู้ชายก็เดินเข้ามาขอเบอร์
อันนี้เอาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ
อ่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วผู้ชายก็บอกว่าเดี๋ยวผมขับรถไปส่งเลยครับ
ได้
แต่เพื่อนมารถยนต์หมดเลยแต่ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มา ได้ค่ะไป
ก็คล่อมไป
คล่อมมอเตอร์ไซค์ไปกับเขาประมาณตีห้าหนูก็มีเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งให้ผู้ชายขับได้ประมาณนับหนึ่งไม่ถึงสิบโคม รถล้ม
ล้มครุน
ล้มไปทั้งคู่เลยกระโดดกระเดินกระดิ่งกระโดดกิ้งเกิ้งกันไปหมดเลย
เจ็บแล้วนะ
เจ็บแล้วนะหน้าหนาว
ก็เล่าสิว่าเจ็บสิ
เจ็บหน้าหนาวถลอกไปหมดแล้วก็เห็นผู้ชายยืนอยู่ประมาณตรงนู้นสามคนวิ่งมาแล้วก็แบบปุ๊บผู้ชายก็วิ่งมาถึงปุ๊บผู้ชายสามคนนั้นก็ลุมกระทืบ
กระทืบใคร
กระทืบผู้ชายคนนี้
ไว้
แล้วผู้ชายคนนี้เจอหนูไม่ถึงสิบนาทีเขาเอาหนูไว้กับพื้นแล้วเขาก็กอดตัวหนูไว้แล้วก็บอกอย่าทำน้องผมค่ะ
เฮ้ยเราก็ต้องเป็นสามีเธอแล้วนะ
แล้วผู้ชายเขาแบบโดนเตะตุแบบเราได้ทำเราเป็นนักสู้เราก็ไม่ยอมเธอไม่ต้องเราเองสะบัดออกมาสู้กับผู้ชายสักพักหนูโดนแบบบับทีหนึ่งตรงเนี้ย
หนูรู้สึกว่าบับ
หนูหนูรู้สึกว่าบับน่าจะเป็นไม้หรืออะไรหรือเปล่าก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสุดท้ายเขาพาหนูไปโรงพยาบาลปรากฏว่าหนูโดนฟันค่ะโทรหาเพื่อนกูโดนฟันอะไรอย่างเงี้ยแซ่บไหม
ไม่ใช่ฟันอย่างนั้น
แซ่บมาเป็นไงมีดยาวไหมอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้น
เย็บเย็บอยู่
แล้วหนูโทรหาทางห้องพยาบาลโทรหาเพื่อนที่กรุงเทพให้เพื่อนที่กรุงเทพโทรมาบอกเพื่อนที่เชียงใหม่
ถึงได้เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
แล้วเป็นแผลเป็นไหม
เลย อ่ามีค่ะมีแผลเป็นมีมีประมาณ
มันใหญ่มากไหมอ่ะ
อุ้ยเธอ